ครับสวัสดีแล้วก็ทักทายกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนวงแหวนอุตสาหกรรมรอบนอกนะครับ วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ GPS นะครับนี่นะครับแมปนำทางนี่แหละครับ คือหลายคนหลายท่านก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับนานๆใช้ที ก็จะเจอปัญหา ตรงที่ว่าบางคนก็บอกว่าแมปมั่วอย่าใช้แมปไม่ตรง ซึ่งถ้าสมมติว่าเอาความเป็นจริงนะครับ แมปนี้เราช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะครับในการนำทางในการเดินทางนะฮะ แต่เราต้องเรียนรู้นะครับเรื่องของแมปเนี่ยแมปการเดินทางเนี่ย แล้วก็เจอหลายเคสหลายคนมากเลยให้บอกว่าแมปมั่วโดยเฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพนะฮะ แมปเนี่ย ผมว่า 99% นะถูกต้องนะครับ 99% ถูกต้องเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้ใช้แมปประจำเนี่ยนะครับ จะไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจการใช้แมปนะครับแมปจะบอกละเอียดมาก เพียงแต่ว่าถนนในประเทศไทยอ่ะบางทีมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้อนอีกนะครับต้องให้ทันแมปนะฮะไม่งั้นเราเข้าไม่ทันนะฮะต้องหัดสังเกตนะดูเส้นในแมปดูเส้นในทางอะไรเงี้ยนะฮะมันมีกี่เส้นกี่เส้นมันจะมีเส้นบอกอยู่นะฮะต้องมันสังเกตนะครับเพราะว่าผมเจอมาหลายคนมากเลยบอกอย่าไปใช้แมปใช้ผมขับรถขับใช้รถใช้ถนนผมใช้แมปตลอดแต่ก่อนผมเจอปัญหาเหมือนกัน ผมหลงนะครับใช้แมปเนี่ยผมหลงคือไม่หลงเพราะอะไรเพราะเราไม่ทันแมปเราไม่ทันได้เรียนรู้แมป พวก GPS เนี่ยพวกแมปเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากๆเราไม่เคยไปที่ไหนมันพาเราไปถูกหมดเลยนะครับ อันนี้ผมพูดเฉพาะในกรุงเทพแต่ต่างจังหวัดถูกไหมถูกแต่ต่างจังหวัดมันมีปัญหาตรงที่ว่านี่ผมจะพูดถึงต่างจังหวัดดีกว่า เขาจะพาเราไป คือทางลงทางลัดนี่เขาจะพาเราไปบางทีน่ะทางลัด ที่จะพาเราไปที่แมปพาเราไปนั้น มันเป็นทางที่ไม่ดี แล้วก็พาเราไปบางทีมันมีการตัดป่าตัด ไร่ตัดสวนปัดป่าละเมาะซึ่งบางทีถ้าคนใช้รถเก๋งหรือรถอะไรเนี่ยนั่งส่วนบุคคล4คนอะไรที่ไม่ใช่ปิกอัพบางทีไปแล้วมันไปไม่ได้นะครับ แต่แมปมันพาไปมันก็เกิดการไม่เสถียรในเรื่องของการที่ว่าใช้แมปเพราะว่าบางที ถนนต่างจังหวัดมันมีถนนลูกรังด้วยนะครับแล้วมีถนนดำเนี่ยมันถ้าถนนลูกรังมันพาให้เราไปเร็วกว่ามัน จะทำการเรียกว่า shortcut ให้เราไปเลยนะ เพราะฉะนั้นต่างจังหวัดถ้าชัวร์ๆก็ถามคนในพื้นที่ด้วยนะฮะเพื่อจะไปทางดำบางทีมันจะโค้งมันจะอ้อม แต่มันจะไปเร็วกว่า <laughs> มันจะสะดวกกว่าไม่ใช่ไปเร็วกว่ามันจะสะดวกกว่า อันนี้คือพูดต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าเพาะในกรุงเทพนะ ผมเชื่อเลยว่าใน map ช่วยเราได้เยอะๆมากถ้าไม่มี map นี้ไปไหนไม่ถูกนะเพราะเนื้อที่ที่เราพื้นที่หรือเส้นทางที่เราไม่เคยใช้ไม่เคยอะไรเราไปไม่ถูกนะครับ โดยเฉพาะ map บนทางด่วนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่รู้จักนะไม่กล้าใช้เลยนะครับบนทางด่วนเนี่ย เพราะกลัวเข้าไม่ทันถ้าเข้าไม่ทัน ออกไม่ทันลงผิดลงถูกไปไกลเลยฮะต้องเสียค่าทางด่วนอีกต้องวนแล้ววนอีกอันนี้คือหลายคนก็ไม่กล้าใช้เวลาเปิด map ขึ้นทางด่วน แล้วบางคนก็ map เนี่ย ถ้ามันจะผิดเพี้ยนได้โดยที่บางคนก็ไม่ได้อัปเดต map เลย map ต้องอัปเดตตลอดเลยนะครับ แล้วเวลาขึ้นทางด่วนหรือทางธรรมดาไอ้ local road กับแต่อะไรเงี้ยนะฮะ ต้อง ไปเปลี่ยนเมนูให้ขึ้นทางด่วนหรือไม่ให้ขึ้นทางด่วน เพราะเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ map บอกเวลาใช้ map แล้วมันชอบพาขึ้นทางด่วนเลยไม่ใช้เลยเพราะคุณไม่ไปปิดโหมดทางด่วนเพราะโทรศัพท์คุณเปิดโหมดทางด่วนไว้พอเปิดโหมดทางด่วนปั๊บคุณใช้มันปั๊บมันจะพาคุณไปทางด่วนเลย นี่คือปัญหาเราต้องเรียนรู้กับมันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันช่วยเราได้เยอะจริงๆมันไม่ค่อยผิดพลาดนะฮะในกรุงเทพนี่ช่วยเราได้เยอะเพื่อนๆต้องศึกษานะครับเรื่องแมปเนี่ยผมจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าเจอหลายคน บอกว่าไปไหนมาไหนไม่ถูกโดยเฉพาะเพื่อนๆผมที่ทำแต่งานที่ไม่ค่อยได้ออกไปนู่นไปนี่นะครับ เวลาเขาใช้แมปปั๊บเนี่ยเขาลงไม่ถูกเขาไปไม่ถูกเขาก็เลยไม่ใช้บางทีเส้นทางที่แบบว่าจะไปได้เร็วก็กลับไม่ได้เร็วไปที่เส้นทางหลักๆอ้อมๆแล้วรถติดอะไรอย่างเงี้ยแมปช่วยเราได้เยอะมากฮะถ้าเส้นทางรถติด เขามันจะพาเราอ้อมหรือมันจะพาเราตัดเลยตรงไหนเร็วกว่าที่ประหยัดเวลากว่ามันก็จะพาไปแม้เส้นทางนั้นจะมีการ ระยะทางที่ไกลกว่าหน่อยหนึ่งแต่เร็วกว่ามันจะให้เราไปนะครับต้องดูนะครับมันมีเส้นทางให้เลือกอยู่ในแมปนะฮะต้องศึกษาดูนะครับ มันจะช่วย save เวลาเราเราก็เลือกใช้เอาถ้าเราไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้เส้นทางหลักแต่อาจจะช้า ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่คุณอยากไปเร็วคุณก็ดูสำรวจดู map มันจะพาไปที่เร็วกว่านะครับนี่คือ map ถ้าต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ และปัญหาที่เจอก็คือ เวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยที่มี 2-3 เลี้ยวเนี่ยต้องเร็วนะฮะการใช้แบบนี้ต้องเร็วเลยนะครับ เร็วเร็วตรงที่ว่าบางทีอ่ะมันเลี้ยวมันแยก มันซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแยกซ้ายอีกอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างเนี่ยต้องหัดสังเกตนะฮะ ต้องดูด้วยว่าเหลืออีกกี่กิโลเมตรจะเลี้ยวซ้ายออกขวาอะไรเงี้ยบางทีเลี้ยวซ้ายแล้วออกขวาไปทางซ้ายก็มีทางขวาก็มี มันจะไม่ทันตรงนั้นอ่ะเราต้องหัดสังเกตล่วงหน้าด้วยนะครับการใช้แบบนี้ต้องดูสังเกตล่วงหน้าด้วยฮะมีอยู่หลายจุดที่เราจะต้องสังเกตนะฮะต้องศึกษาดูดีๆนะเพื่อนการใช้แมปนะฮะเพราะว่าเราจะได้ไม่หลงทางเราจะได้ไม่เสียเวลาโดยเฉพาะบนทางด่วนเนี่ยต้องศึกษาเลยไม่ต้องกลัวฮะ ถ้ามีเวลาขึ้นไปเลยนะครับเพื่อในการเรียนรู้นะครับ ผมเองผมใช้แมปเนี่ยผมเรียนรู้เกือบครึ่งเดือนนะฮะว่าผมเอ๊ะทำไมผมขับรถทุกวันที่ใช้แมปทุกวันเอ๊ะทำไมผมไปไม่ถูกไปไม่ทันหลงบ้างเลยบ้างเป็นเพราะอะไรเริ่มสังเกตฮะเริ่มสังเกตที่มันบอกว่าเหลืออีก50เมตรอีก100เมตร แล้วจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยฮะต้องสังเกตด้วยบางทีเลี้ยวซ้ายมันมีซอย2ซอยติดกันต้องหัดสังเกตด้วยนะฮะเพราะมันจะมีชื่อทรงชื่อซอยนะที่สำคัญคืออย่าลืมอัปเดตนะครับ แมปนี้ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าไม่อัปเดตไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่อัปเดตปั๊บนี่ข้อมูลเก่าๆมันก็จะจำเราจะมันจะพาเราไปไม่ถูกต้องหรือจะพาเราอ้อม คือมันไม่เสถียรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูอัปเดต เพราะฉะนั้นเดินทางไปไหนมาไหนเพื่อนๆนะผมแนะนำให้ใช้แมปนะดีที่สุดนะครับถ้า ที่เราไม่เคยไปนะไม่มีทางหลงฮะถ้าเราดูเป็นดูอะไรไปเร็วด้วยฮะประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลาโดยเฉพาะในบนทางลงทางด่วนเนี่ยไม่ต้องกลัวฮะ ไปเลยครับเพื่อนๆผมแนะนำให้ใช้ ศึกษาดู ถ้านานๆใช้ทียังไงก็ไปไม่ได้ครับไปใช้ไม่เป็นแน่นอนผมเชื่อเลย 100% ละคนที่ไม่ได้ใช้ประจำใช้แบบไม่เป็นแน่นอนนะฮะ ผมเชื่ออย่างนี้เลยเพราะมันจะเป็นปัญหาในการเดินทางแน่นอนครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็เล่าสู่กันฟัง นะครับในเรื่องของการใช้แมปนะครับ